ภาคีอาสาจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นพื้นที่กลาง ที่จะทำงานแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับโดยที่ เราพยายามจะไปรวมผู้คนที่หลากหลายองค์กรที่หลากหลายเนี่ย มาจับปัญหาในจังหวัด ว่ามีปัญหาสำคัญสำคัญอะไรบ้างนะครับเช่นน้ำท่วม ผู้สูงอายุทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็ มาทำให้คนเหล่านี้ มองโลกในแง่ดีเป็น positive thinking ที่ ช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันในการทำงานเอื้ออำนวยให้การทำงานเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับแล้วเพราะงั้นเรื่องที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นเรื่องดีๆที่ ทุกหน่วยงานเนี่ยยังทำได้ไม่ทั่วถึงหรือครอบคลุมหรือครบถ้วน แล้วตกหล่นไปเรายังไม่อยากทิ้งใครข้างหลังเช่นคนตาบอดคนเปราะบางผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิงเรื่องปัญหาน้ำท่วมที่แก้ยังไม่ได้สักทีเรื่องปัญหาความยากจนหนี้สินทั้งหลายแหล่เนี่ยครับแล้วเมื่อเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็จะพยายามสรุปบทเรียนว่าเราสามารถที่ จะเป็นพื้นที่กลางในพื้นที่สาธารณะได้มากน้อยขนาดไหนติดขัดที่ไหนซึ่งเราคิดว่าจังหวัดขอนแก่นเราน่าจะรวมองค์กรต่างๆได้ไม่ต่ำกว่า100องค์กรนะฮะรวมทั้งผู้คนที่เป็น Active Citizen หรือมีความเป็นพลเมืองที่จะช่วยกันทำให้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยดีขึ้นเจริญขึ้น ฮักแบ่งปันกันเกื้อกูลกันมากขึ้นครับ
ภาคีอาสานะคะเราเป็นพื้นที่กลางนะคะที่จะเชิญคนทุกภาคส่วนเนี่ยมาร่วมคิดร่วมทำนะคะโดยเอาปัญหาของเมืองขอนแก่นที่มีอยู่นะคะตอนนี้เราจะขับเคลื่อนใน2ประเด็นก็คือเรื่องของรองรับสังคมสูงวัยกับเรื่องของการจัดการน้ำท่วมนะคะเพราะว่าเรื่องบางทีเนี่ยหนึ่งเรื่องมันไม่สามารถแก้ได้โดยหน่วยงานเดียวและบางทีรัฐทำคนเดียวก็อาจจะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นมันต้องมีภาคส่วนต่างๆที่เข้ามาร่วมด้วยทั้งภาครัฐนะคะประชาชนแล้วก็ภาคประชาสังคมนะคะการทำงานของเราก็วางเป้าว่าเราจะทำใน4พื้นที่ด้วยกันค่ะก็คือพื้นที่เมืองนะคะเมืองก็คือในพื้นที่ของศิลาเทศบาลนครขอนแก่นบ้านเป็ดแล้วก็พลับที่จะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแบบบูรณาการเพราะตอนนี้ขอนแก่นน้ำท่วมทุกครั้งที่ฝนตกนะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทนะคะเราก็จะทำในพื้นที่ของบ้านฝางซึ่งจะทำปัญหาเรื่องของรองรับสังคมสูงวัยนะคะก็จะเอาเป็นโมเดลของบ้านฝางมาทำแล้วก็พื้นที่ชนบทเลยก็คือในพื้นที่ของอำเภอหนองเรือซึ่งจะทำเรื่องของรองรับสังคมสูงวัยเช่นกันส่วนพื้นที่ที่4ที่เราจะทำงานก็คือพื้นที่ของตำบลสาวัตถีซึ่งจะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการขับเคลื่อนการทำงานเพราะว่าสาวัตถีที่ผ่านมานี่มีหน่วยงานหลายหน่วยงานลงไปช่วยกันในการทำงานแล้วก็กลายเป็นพื้นที่ บูรณาการในการทำงานของทุกภาคส่วนก็จะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการขับเคลื่อนการทำงานของภาคีอาสาทั้ง 4 พื้นที่ในนามของภาคีอาสาจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเราจะทำงานเพื่อมุ่งเป้าไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะให้คนขอนแก่นมีความสุขแล้วก็คนขอนแก่นอยู่ดีมีแฮงค่ะ
ภาคีอาสาก็คือโครงการหนึ่งนะคะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยรับมาจากส่วนกลาง ซึ่งเป็นจังหวัดนำร่องเนาะการจัดการที่จะทำให้คนขอนแก่นเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ฮักแพงกันนะคะมีภาคีหลากหลายมาอาสาที่จะขับเคลื่อนงานไปด้วยกัน
ตัวภาคีอาสาของจังหวัดขอนแก่นเรานะครับ ต้องตีว่าความหมายของภาคีอาสาคือคนหรือกลุ่มคนหรือองค์กรนะครับที่มีความสมัครใจมาร่วมกันทำงานด้วยเป็นเครือข่ายด้วยกันนะครับเป็นหุ้นส่วนนะครับของการทำงาน เพื่ออะไรเพื่อไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับแต่ว่าเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ภาคีอาสาก็เป็นเขาเรียกว่าการภาคีความร่วมมือบูรณาการของหลายๆภาคส่วนในจังหวัดขอนแก่นที่ภายใต้การทำงานนี้คือเราก็เชิญชวน คณะเป็นหน่วยงานนะครับมา ร่วมมือกันในการทำงานโดยใช้ภาคีอาสาเป็นพื้นที่กลางในการเชื่อมโยง เครือข่ายองค์กรต่างๆมาพูดคุยและทำงานร่วมกันครับ
ภาคีอาสานี่เป็นการรวมกันของคนช่วงแรกก็จะเป็นคนที่ทำงานในตระกูลสอนะเขาเรียกตระกูลสอมีแล้วเราก็มีความคิด มาร่วมกันว่าเราจะทำยังไงที่จะพัฒนาเมืองขอนแก่นให้มันดีขึ้น